เราอาศัยสิ่งใดเราต้องรักษาสิ่งนั้นเพื่อที่จะได้อาศัยสิ่งนั้นไปนานๆ ขอเจริญสุขเจริญพรไปยังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมมงคลนะครับในวันนี้เราก็ มีพระอาจารย์พระมหาจตุพลธรรมพโลหรือว่าพระอาจารย์เจเจนะครับได้มาร่วมในการสนทนาเช่นเคยครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการครับผม
ครับวันนี้เราก็จะมาสนทนากันในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำครอบครัว
ครับผมก็
นะครับผม
หลายท่านหลายคนตอนนี้ก็ลองนึกดูว่า ในชีวิตในครอบครัวของเราเนี่ยว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้าง
ครับ
นะครับว่าจะตรงถูกต้องตามที่เราจะได้นำมาเสนอนำมาพูดนำมากล่าวให้ได้ยินได้ฟังกันหรือไม่
ครับ
เพราะว่าแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยสิ่งที่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สิ่งนั้นต้องสำคัญ
อืม
นะว่าสำคัญในแง่มุมไหนก็แล้วแต่นะฮะในครอบครัวในประจำตัวของเรา นะครับอย่างเช่นว่าตัวของท่านมีไหมครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
มีครับทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของตัวเองทุกๆคนทุกๆท่าน
ครับ คืออะไรครับ
ของผมก็
เป็นอะไรครับที่ท่านคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เด็กมาเลยครับมาจนถึง ตอนเนี้ย
ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนโตเนี่ยแหละครับผม
อ๋อก็มีพ่อแม่ครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่แหละครับคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มี ครับ ครับก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับท่าน
ครับ
ใช่ไหมครับสำหรับผมก็ ยังนึกไม่ออกนะครับผมยังนึกไม่ออก
ท่านจะพูดทำไม
<laughs> นะฮะก็เอาละนะครับเป็นอะไรครับในวันนี้สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำครอบครัวสองท่านที่หาได้ยากนั่นก็คือ
ครับผม
การปฏิบัติบูชาบิดามารดาอยู่เป็นนิจนะครับอาจารย์
ครับผมนี่ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะฮะน่าจะแบ่งแยกออกเป็น2อย่างคือ1สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำครอบครัวแล้วก็2คือบุคคลหาได้ยาก
ครับ
แต่สิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำครอบครัวนั้นก็คือผู้ที่ปฏิบัติบิดามารดาเป็นนิจนั่นก็คือว่าผู้ปฏิบัติต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือผู้ที่เป็นบิดามารดา
ครับ
ฉะนั้นบิดามารดาเนี่ยก็คือ ผู้ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำครอบครัว ถ้าผู้ใดได้กราบได้ไหว้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่อยู่ในสากลโลกเราก็มักที่จะต้องการจะดลบันดาลให้
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นการกราบไอ้เจดีย์นะครับไม่ว่าจะเป็นกราบไอ้จอมปลวกไม่ว่าจะเป็นกราบต้นไม้กราบผีสางเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องการอยากที่จะให้สิ่งนั้นเนี่ยดลบันดาลให้กับเรา เช่นเดียวกันครับท่านบิดามารดาเมื่อบุคคลใดก็แล้วแต่ปฏิบัติเป็นนิจกับท่าน
ครับ
นะฮะบุญกุศล นะฮะก็ย่อมเกิดขึ้น นะแก่ตัวเราความเจริญก็ย่อมเกิดขึ้นแก่ตัวเราหรือกุลบุตรกุลธิดาบุคคลใดก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติท่านจึงเปรียบบิดามารดาเหมือนกับว่าหนึ่งคือพระอรหันต์ของลูก
อืม พระอรหันต์ ครับ
เพราะว่า บางคนเนี่ยก็มักที่จะมาหาพระหาเจ้า
อืม
นะฮะอยู่ในวัดอยู่ในวา บางทีเนี่ยอาหารที่เราทำเนี่ย พ่อแม่กำลังจะไปกินกำลังจะไปชิมก็ตีมือท่านเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวไปให้พระให้เจ้าก่อน
อ๋อ
หรือบางทีเนี่ยหาสิ่งดีๆประเคนให้กับพระกับเจ้าแต่กลับลืมไปว่านะผู้ที่เป็นพระอรหันต์ยังอยู่ที่บ้านของเรา
ครับ อืมยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้ทาน
ครับ
ยังไม่ได้ให้ท่านอย่างปราณีตอย่างดีที่สุด
อืม
สำหรับตัวของเราเองฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือพระอรหันต์ท่านเปรียบเหมือนกับพระอรหันต์เพราะว่าบิดามารดานั้นเนี่ย นะเป็นผู้ไม่มีอคติไม่มีความริษยานะไม่มีโทษไม่มีภัยมีความปรารถนาดีหรือมีคุณธรรมเปรียบประดุจเหมือนกับพระอรหันต์
ครับพระอาจารย์ครับผมมีคำถามหนึ่งเกี่ยวกับพระอรหันต์หรือว่าเกี่ยวกับแม่นี่แหละ
ครับให้กับลูก ครับผม
บางคนนี่เถียงกับพ่อกับแม่แล้วก็พ่อแม่นี่แช่งแล้วถามว่าคำแช่งของพ่อแม่ที่หลุดออกมาจากพ่อกับแม่นี่
ครับ
มีอะไรที่จะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำไหมพระอาจารย์
คือ เอาอย่างนี้นะท่าน
ครับ
คือบิดามารดาเนี่ยมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งว่าบุตรเนี่ยดื้อมาก
อืม
พอดื้อแล้วเนี่ยกำลังจะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปออกจากบ้านแม่ก็บอกว่าด่าบอกว่าเนี่ยให้มึงไปตายไปรถล้มที่ไหนก็ไปว่าอย่างนั้น
อืมครับ
แต่ไม่ตายแต่รถล้มที่หน้าปากซอย
ล้มแต่ไม่ตาย
ครับล้มแต่ไม่ตายโอ้โหบาดแผล นะพอแม่ได้ยินเท่านั้นเมื่อกี้เพิ่งพูดด่าไป
อืม
นะฮะพอได้ยินว่าลูกโอ้โหรถล้มอะไรก็รีบก็แล้วแต่ก็รีบวิ่งไปไหนลูกอยู่ไหนอยู่ไหนอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อ่ะพยายามประคับประหงมลูกพยายามว่าลูกอย่าเป็นอะไรยังไงปลอบแล้วหลังนั้นก็ พาลูกไปหาหมอ
ครับ
นะถึงแม้ว่าใจถึงแม้ว่าปากของแม่แช่งชักแต่ว่าใจของแม่นั้นรักลูกมากมาย
นั่นแสดงว่าคำพูดของพ่อกับแม่นี่ศักดิ์สิทธิ์เนาะพระอาจารย์
นะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะฮะศักดิ์สิทธิ์
ครับ
นะฮะก็คือว่า คำพูดของท่านบางทีเนี่ยท่านพูดท่านด่าเรา
ครับ
ก็เพราะว่าท่านรักเราอย่ามองเพียงว่ากิริยาการภายนอก
อืม ครับ
เราต้องดูสิ่งที่ท่านไม่ได้พูดได้คุยด้วย
ครับ
นะฮะบางทีเนี่ยท่านถามว่าไปไหนมานั่นก็ท่านก็อยากรู้ทำไมกลับบ้านดึกจังถามด้วยความเป็นห่วงโดยบางทีบางลูกบางคนก็รำคาญหนูโตแล้วนะ นั้นแม่อย่ามายุ่งกับชีวิตของหนู
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเนี่ย
ส่วนมากเป็นอย่างนั้นเนาะพระอาจารย์
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพูดกับเราด่าเราว่าเราต้องแปลงคำพูดในนั้นด้วย มองไปถึงมิติในจิตใจของท่านว่าท่านมีความเจตนาดีปรารถนาดีเป็นห่วงสำหรับลูกแล้วลูกเนี่ย
เป็นห่วงหรือเปล่า เป็นห่วงเป็นใยหรือเปล่า
<laughs> นะครับ พระอาจารย์ครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังสองก็คือว่า พ่อแม่เนี่ยเป็นพระพรหม
อืม
ธรรมของพระพรหมที่คนอินเดียเขากราบไหว้เนี่ยจะมีอยู่นั่นก็คือความเมตตา
ครับ ครับ
ความกรุณา
พรหมวิหารธรรม
ความมีมุทิตาความมีอุเบกขาพระพรหมเนี่ยบิดามารดามีทั้งหมดท่านจึงเปรียบพ่อแม่เปรียบดังพระพรหม
ครับ
นะครับแล้วพระพรหมก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราพูดเมื่อกี้เอง
ครับ
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำครอบครัวก็คือบิดามารดาแล้วหลังจากนั้นพ่อแม่คือเทวดา
อืม
เทวดาเนี่ยบางคนเนี่ยไม่กลัวพระอรหันต์หรือไม่เคารพพระอรหันต์บางคนไม่เคารพพระพรหม
ครับ
หรือไม่กลัวพระพรหมหรือไม่นับถือพระพรหมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่นับถือเทวดา ฉะนั้นพ่อแม่จึงเปรียบเหมือนกับเทวดาก็ได้
ครับ
นะฮะอย่างเช่นว่าเทวดาเนี่ยในต้นไม้ก็มีรุกขเทวดา
เยอะแยะนะพระอาจารย์
นะฮะมีนะฮะท่านเรียกว่ารุกขเทวดาเทวดาที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม
นะพ่อแม่ก็เหมือนกับเทวดาที่อยู่บนบ้าน
ครับ
นะพ่อของนางวิสาขาเนี่ย บอกกับนางวิสาขาก่อนจะไปอยู่ในเรือนว่าพึงปฏิบัติเทวดาให้ดีเทวดาในบ้านในเรือนอาจจะ
ว่า
ให้ความร้อนหรือความเย็นก็ได้
ครับ
บิดามาเทวดาที่อยู่ในบ้านนั้นก็คือพ่อผัวและแม่ผัว
อืม
นะฮะเปรียบดังเหมือนกับบุตรถ้าปฏิบัติ ดีกับบิดามารดาก็จะเป็นที่รักของบิดามารดาบางคนก็อาจจะได้ทรัพย์สมบัติอะไรก็ว่ากันไปหรือได้รับความร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้รับ
อืม
ความเดือดร้อนเนื้อเดือดร้อนใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม
เรียกว่าพ่อแม่บิดามารดาเป็นอาหุเนยบุคคล
และก็เป็นอีกอันหนึ่งก็คืออาหุเนยะผู้ควรแก่การเคารพการกราบไหว้ นะฮะไม่มีใครละนะฮะเราเนี่ยเอาสิ่งที่สูงที่สุดไปกราบในสิ่งที่ต่ำที่สุดของท่านนั่นก็คือสิ่งที่ประเสริฐ
ครับ ครับ
ใต้ฝ่าเท้าของแม่คือสวรรค์ของลูก
อืม
คือเนี่ยลูกคนใดเนี่ยสามารถกราบได้จนถึงฝ่าเท้าของบิดามารดาเนี่ยกราบไหว้ท่านเช็ดเท้าท่าน
อืม
นะทำความเคารพเนี่ยก็หมายความว่าเรายอมลดมานะทิฏฐิถือตัวนะถือตนและก็ปฏิบัติต่อท่านด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนบุคคลนั้นย่อมเจริญ
เจริญรุ่งเรือง
นะนั่นก็คือสวรรค์ของลูกนั่นเอง
ครับ
นะฉะนั้นเนี่ยบุคคลใดก็แล้วแต่ทำอย่างนั้นได้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วมีดาราบางท่านนะ อย่างเช่นปีที่ผ่านมา ช่วงสงกรานต์หรือเปล่านะฮะดาราท่านหนึ่งก็เป็นข่าวใหญ่โตก็คือจูบฝ่าเท้าของแม่
ดาราคนนั้นก็คือตัว
คือโกตี
โอ้ย โกติใช่ไหม
นะฮะโกติถ้าจำไม่ผิดนะครับโอ้โหหลายคนนี่ชมเชย
ครับ
นะเขาบอกว่านี่ใช่ฝ่าเท้านี่ใช่ไหมที่เดินไปตลาดที่เดินไปซื้ออาหารที่อุ้มลูกไปนู่นไปนี่เมื่อป่วยเมื่อดูแลอะไรต่างๆเนี่ยให้กับลูกนี่แหละฝ่าเท้านี่แหละ
เลี้ยงหาดู
นะแล้วคนเนี่ยต่าง ยกย่องชมเชยยกใหญ่ว่าเนี่ยบุคคลนี้กตัญญูจริงๆแล้วก็ได้รับความเจริญเดี๋ยวนี้โกติงานเข้าเยอะนะท่านนะ
แล้ว
เห็นไหม
อ๋อครับ
เพราะว่ามีความกตัญญูน่ารัก
เขาก็ไม่ได้ทำเฉพาะปีนี้ปีเดียวเขาทำมาตลอด
นะครับเขาทำมาตลอดนี่ก็คือตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนเห็นง่ายๆอยู่ในโลกปัจจุบันของเราแล้วบางคนก็ปฏิบัติอย่างนี้เยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
นะครับผมนี่ก็คือแล้วอีกอันหนึ่งเรียกว่า เป็นบุคคลหาได้ยากในโลกก็คือบิดามารดาหรือคนที่เป็น
ครับ
คนกตัญญูต่อเราก่อนและก็กตเวทีก็คือทำคุณให้กับเรา
แม่แม่แม่คำนี้มีความหมายนะพระอาจารย์
ครับผมมีความหมายอย่างลึกซึ้งนะครับผม
คำแรกที่ท่านพูดได้ก็คือคำว่า
<laughs> แม่ <laughs> ไม่แน่จะเป็นพ่อก็ได้นะแต่ว่าก็น่าจะเป็นแม่เพราะว่า
อ๋อครับ
เราใกล้ชิดท่านนะครับผม
ผมก็จำไม่ได้ว่าผมพูดอะไร
เราก็จำไม่ได้เหมือนกันครับอาจารย์แต่อย่างไรก็ดีก็อย่าลืมนะฮะ บุคคลที่ ควรที่จะกราบไหว้คนที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สำหรับในชีวิตในครอบครัวของเราที่เรานำมาฝากกันวันนี้ นั่นก็คือบิดามารดา
นะครับ
นะครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำครอบครัวนั่นก็คือบิดาและมารดานั่นเอง
วันนี้คุณตอบแทนคุณท่านแล้วหรือยัง
นะครับ ครับ
นะครับก็ท้ายที่สุดท่าน เราก็คงจะฝากไว้อีกเช่นเคยว่าอย่าลืมทำวิธีสาสมาธิทำสมาธิที่ได้
ครับผม
ทำน้อยๆแต่ได้ผลมากและก็เป็นประโยชน์ในการเพิ่มพลังจิตพลังใจที่จะสามารถควบคุมจิตควบคุมใจแล้วก็ทำให้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขครับท่านครับ
วันนี้คุณทำสมาธิแล้วหรือยัง
เจริญพร
เจริญพรครับ